อ้าองค์พระปิ่นศรีมณีสยาม ทั่วเขตคามแซ่ซ้องพระสุขภศรี ประดับเมืองประดับฟ้าประดับจักรี แพร่ไมตรีแผ่ไพศาลอเนกอนันต์ พระทรงพลิกผืนดินเป็นคุณค่า พระทรงชุบผืนป่าสัตว์สุขสันต์ พระทรงสืบศิลปาชีพมหัศจรรย์ พระทรงสร้างทางแห่งฝันลาดสุขใจ ขอพระแม่เป็นขวัญชาติเป็นขวัญลูก ขอพระแม่เป็นผู้ปลูกความสดใส ขอพระแม่เป็นขวัญฟ้าประชาไทย ขอพระแม่เป็นหลักชัยไทยนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวสิริรัตน์ยอดมณี ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลห้วยใหญ่ พร้อมด้วยคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี